วิธีห่อหมกปลานะคะทุกคนปลานิลนะคะ ทำวิธีทำง่ายๆนะคะทุกคน ห่อหมกปลานิล มันน่ากินมากเลย เครื่องมันนะคะมี มี ตะไคร้หอมแดงแล้วก็พริก แล้วก็ผักชีลาว ผักชีต้นหอมผักชีค่ะ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าผงนัวนิดหน่อยค่ะ เนี่ยค่ะ จุดไฟเบาๆ ขอลงคลิปก่อนนะคะ ให้มันได้หนึ่งนาทีก่อน นี่ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ